สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel มหาภารตะก็เล่าถึงตอนที่ 10 นะครับเรื่องของพี่น้องเการพและปันดบนะครับแล้วความมาคุศึก Game of Thrones ฉบับอินเดียนะฮะทุรโยธน์และบรรดาพี่น้องเการพนะฮะโตขึ้นมาก็เป็นเด็กเกรียนนะฮะคอยรังแกชาวบ้านนะฮะก็ทำลายข้าวของบ้างนะฮะให้การให้ท้ายของลุงสกุนิผู้เป็นพี่ชายของนางคานธารีนะฮะกับเพลงประกอบที่มีเอกลักษณ์นะครับแม้ว่าจะทำชั่วเพียงไหนเนี่ยสกุนิก็บอกร้านรักนะฮะทิตราชหรือภีษมะเองก็คุมพฤติกรรมชั่วๆของทุรโยธน์ไม่ได้นะฮะแล้วทิตราชก็คอยให้ท้ายลูกชายตัวเองนะฮะก็คือพยายามทำแบบเนียนนะฮะแกล้งไม่รับรู้นะฮะเพราะตาบอดเนี่ยดังนั้นนะฮะตั้งแต่กุนตีกลับสู่เมืองหัสตินาปุระนะฮะเธอก็หวาดกลัวบรรยากาศในราชวังการแย่งชิงบัลลังก์จากบุตรของนางคานธารีนะครับที่ลูกๆของนางต้องเผชิญหน้าจำนวนก็น้อยกว่าด้วยมีแค่5คนนะฝั่งโน้นมี100คนทั้งสองฝ่ายต่างมองว่าพวกตนเนี่ยก็มีส่วนในราชบัลลังก์อย่างถูกต้องนะแล้วแต่มีเรื่องขัดแย้งกันทั้งสิ้นนะครับนางสัตยวดีนะฮะเจ้าหญิงอัมพิกาแล้วก็อัมพาลิกานะฮะพวกแม่ๆก็เห็นว่าวังหลวงเนี่ยชักเริ่มวุ่นวายแล้วนะครับฤาษีวยาตจึงบอกว่าให้นางสัตยวดีเนี่ยแล้วก็เหล่าแม่ๆนะฮะสละชีวิตในวังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตคือสัญญาสีนะครับคือปล่อยวางแล้วก็ออกบวชในป่านะครับดังนั้นเองเนี่ยบรรดาย่าสัตยวดีแล้วก็เจ้าหญิงทั้งสองนะฮะก็จากไปจากหัสตินาปุระเหลือเพียงภีษมะนะครับที่เป็นปู่นะฮะต้องคอยเผชิญกับความยุ่งเหยิงในวังคนเดียวนะฮะด้วยความทรมานใจยุทธิธีระคิดว่าตนเนี่ยคือบุตรคนแรกนะครับของผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ผู้เป็นหลานคนแรกของวิจิตรวิริยะดังนั้นเนี่ยตนก็ต้องมีตำแหน่งยุพราชนะครับแน่นอนทุรโยธน์บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของท้าวปานดุซะหน่อยนะฮะเป็นลูกของเทวดาต่างหากนับญาติได้เพียงเพราะกฎของพิธีนิโยคเท่านั้นนะฮะทุรโยธน์ก็แย้งอาวิทูลนะครับแต่ว่าวิทูลก็แย้งอีกว่าสายเลือดของราชาสารตนุเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นของภีษมะคนเดียวเท่านั้นทั้งราชาปานดุทิตราชไม่ได้มีสายเลือดของกูรุวงศ์แม้แต่คนเดียวนะฮะพวกเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ของฤาษีวยาตทั้งคู่หาใช่ของวิจิตรวิริยะฉะนั้นน้ำหนักในคำพูดของเจ้าเนี่ยน้อยมากนะฮะราชาปานดุต่างหากเป็นพระราชาก่อนบิดาเจ้านะฮะทุรโยธน์นะฮะก็กระอึกอักก็บอกว่าแต่ว่าบิดาข้าแก่กว่านะครับลูกคนโตก็ต้องมีสิทธิ์ในบัลลังก์ด้วยวิทูลก็ย้อนว่าถ้าตะกะแบบนั้นเนี่ยยุทธิธิระก็ต้องได้สิฮะเพราะว่าแก่กว่าทุรโยธน์นะครับนั่นแหละบอเถียงแพ้ทุรโยธน์ก็เงียบไปเลยนะฮะก็คืออึ้งไปเจอตรรกะของวิทูลย้อนนะฮะเมื่อเห็นว่าอาวิทูลเข้าข้างพวกปานดบยิ่งแค้นเข้าไปอีกนะฮะอาวิทูลเนี่ยไม่คิดจะเข้าข้างทุรโยธน์เพราะว่าพูดตามหลักธรรมนะฮะจริงๆแล้ววิทูลไม่ใช่คนลำเอียงครับแกก็พูดตามหลักของพิธีนิโยคนั่นแหละครับแม้ว่าจะประกอบด้วยพี่น้องมากถึง99คนที่เหลือนะฮะแต่ว่าทุรโยธน์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่านะฮะก็ทำอะไรก็แพ้นะคือปริมาณแต่ว่าแพ้คุณภาพนะฮะ ทั้งสองตระกูลมีอาจารย์คือกฤปจารย์นะครับเป็นครูสอนศิลปะวิชานะครับซึ่งประวัติของครูคนนี้ไว้จะเล่าให้ฟังทีหลังนะฮะพี่น้องทั้งสองฝั่งเนี่ยเล่นกีฬาอะไรนะครับก็มักจะแพ้ภีมะเสมอนะครับเมื่อพวกเขาประลองกันแล้วภีมะมักจะชนะจนทุรโยธน์เนี่ยเริ่มหมั่นไส้นะให้พรรคพวกรุมทำร้ายนะฮะแต่ว่าภีมะก็เหวี่ยงพวกเการพจนกลิ้งไปหมดนะฮะแม้แต่ทุรโยธน์เองยุทธิธีระต้องมาห้ามเอาไว้นะฮะไม่ให้ภีมะทำเกินเหตุทุรโยธน์โมโหยิ่งนักรู้สึกเสียศักดิ์ศรีนะฮะมาวันหนึ่งเนี่ยยุทธิธีระจะกินผลมะม่วงนะฮะก็ถูกทุรโยธน์ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าต้นมะม่วงเนี่ยเป็นของข้านะฮะยุทธิธีระก็ไม่อยากมีเรื่องนะครับก็ยกมะม่วงให้ทุรโยธน์นะครับแต่ทุรโยธน์ให้น้องๆมาตีหัวยุทธิธีระนะมันไส้ ภีมะจึงตอบโต้บ้างก็ขย่มต้นมะม่วงนะครับจนผลมะม่วงตกใส่หัวพวกพี่น้องเการพจนหมดนะฮะพฤติกรรมของภีมะคล้ายๆกับเตียวหุยในสามก๊กส่วนยุทธิธีระเนี่ยเปรียบเสมือนเล่าปี่นะครับคอยห้ามน้องตลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการเนียนนะครับให้ภีมะเป็นตัวที่แบบว่าทำร้ายแล้วยุทธิธีระคอยห้ามนะฮะแต่ห้ามช้าเหลือเกินบางทียุทธิธีระอาจจะเนียนก็ได้นะฮะรอน้องสองเนี่ยทำร้ายคนก่อนนะฮะเมื่อทุรโยธน์ไม่สามารถชนะภีมะก็แค้นหนักนะฮะลุงสกุนิเข้ามาแล้วก็บอกว่าร้านรักนะฮะทำตามแผนของลุงนะรับรองว่าจัดการเจ้าภีมะได้แน่ท้าวสกุนิก็บอกให้ทุรโยธน์นะครับชวนภีมะมากินอาหารที่ริมน้ำภีมะนะฮะเมื่อถูกเชิญไปกินอาหารก็มีนิสัยตะกละนะก็ไม่รู้ถึงแผนอะไรเลยยุทธิธิระอรชุนต่างก็เห็นว่าเกิดความไม่ชอบมาพากลนะฮะให้ระวังตัวไว้ภีมะก็บอกว่าทุรโยธน์เนี่ยอาจจะอยากตีซีกับพวกเราก็ได้นะฮะแบบแพ้ข้าบ่อยๆอาจจะอยากสีโลราบนะฮะด้วยความตะกละของภีมะเข้าครอบงำทุรโยธน์ก็นะฮะพูดดีกับภีมะนะกินอาหารสิน้องพี่อะไรทำนองนี้นะฮะหลังจากนั้นสกุนิกับทุรโยธน์นะครับก็ลอบวางยาภีมะภีมะกินเข้าไปนะครับก็ไม่รู้สีรู้สานะก็สลบไปด้วยยาที่กินเข้าไปนะฮะภีมะผู้ถูกมัดด้วยเชือกหล่นลงไปในน้ำก็รู้สึกตัวเข้านะครับแล้วก็เป็นที่อาศัยของพวกนาคก็สู้กับพวกนาคแต่ก็พวกนาคสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็พบกับผู้นำแห่งนาคชื่ออารยกะนะครับอารยกะตอนแรกคิดว่าภีมะเป็นศัตรูนะฮะ แต่คุยไปคุยมาก็รู้นะครับว่าภีมะเป็นลูกของนางกุนตีก็ช่วยแก้พิษให้และพาภีมะไปอย่างเมืองโภควดีนะครับดินแดนแห่งพวกนาคและไปพบกับพญานาควาสุกินะฮะหรือวาสุกรีราชาแห่งนาคตระกูลงูพญาวาสุกรีนะครับเมื่อรู้ว่าภีมะคือบุตรของนางกุนตีก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็บอกว่าแม่ของเจ้ากุนตีเนี่ยเป็นลูกหลานของท้าวยาดุนะครับซึ่งยาดุเนี่ยก็มีมเหสีเป็นธิดานาคนะครับซึ่งพ่อของธิดานาคคนนี้ชื่อว่าทูมรวรรณะนะครับเพราะฉะนั้นภีมะก็มีศักดิ์เป็นลูกหลานพญานาคนะฮะสายเลือดพญานาคนั่นเองภีมะนะฮะเหล่านาคก็ต้อนรับภีมะด้วยการร่ายรำและสวมมาลัยให้นะฮะได้รับการต้อนรับก็กินลาดูอะไรเข้าไปนะจากนั้นวาสุกรีจึงบอกว่าเพื่อเป็นการปลอบขวัญภีมะให้ดื่มน้ำเทพฤทธิ์นะเหมือนโกคูนะฮะเพิ่มบัฟให้กับภีมะให้มีพละกำลังมหาศาลนะฮะ ก็บอกว่าเจ้าเนี่ยดื่มไปเลยเท่าที่ต้องการนะภีมะดื่มมากกว่าโงกุลนะโงกุล1ไหใช่ไหมอันนี้ดื่มเข้าไปทีเดียว8ไหแล้วนะบัฟนี้นะฮะแม้แต่ศรนาคบาศก็จะทำอะไรภีมะไม่ได้นะนับว่าภีมะก็ได้บัฟเพิ่มจากน้ำเทพผลิตนะไม่มีอะไรที่มัดเขาได้อีกต่อไปนะฮะเมื่ออยู่ไปเรื่อยๆนะฮะถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วภีมะก็ลาพญาวาสุกีแล้วก็กลับไปยังเมืองหัสตินาปุระเบื้องบนนะฮะทีแรกทุกคนคิดว่าภีมะเนี่ยตายแล้วนะครับก็โศกเศร้าเมื่อภีมะกลับมาทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจมากก็ดีใจนะครับเจ้ายังไม่ตายยุธิธิระก็เลือกจะทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับแล้วบอกว่าให้ปิดเป็นความลับเพื่อไม่ให้เป็นเป้าสายตาของทุรโยธน์นะครับแม้แต่ภีสมะนะก็ไม่เอาเรื่องไปฟ้องภีสมะก็แกล้งทำใส่ซื่อนะฮะจริงๆก็รู้แต่แก่ใจแล้วแหละว่าเป็นฝีมือของทุรโยธน์นะฮะแต่นี่ก็ยิ่งทำให้ทุรโยธน์เนี่ยเดือดเข้าไปอีกนะครับนอกจากกำจัดภีมะไม่ได้แล้วยังทำให้ภีมะได้บัฟจากวาสุกีอีกด้วยนะครับก็มีนิทานพื้นบ้านเหมือนกันบอกว่าระหว่างที่ภีมะอยู่ในพิภพนาคนะครับก็มีลูกกับนางนาคีด้วยนะฮะไม่ใช่อีลำเจียกนะมีลูกกับพิลาลเสนนะครับซึ่งเล่าในรัฐโอริสาและราชสถานนะฮะลูกลับๆของภีมะก็มาร่วมในสงครามด้วยแต่นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องแบบ side story นะครับมันไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะครับเป็นนิทานพื้นบ้านนะฮะเอาละครับเรื่องราวของตอนที่10เรื่องภีมะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องของประวัติของกฤปจารย์นะฮะกับโทรณะนะครับซึ่งพี่น้อง2ตระกูลเนี่ยที่จะเป็นลูกศิษย์ของกฤปจารย์และโทรณาจารย์นะฮะแล้วถ้าเกิดใครไม่ต้องการพลาดคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ